สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธารทิพย์จำปานะคะ คุณรู้หรือไม่คะว่าโรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคในภาวะฉุกเฉินหรือว่าภาวะภัยพิบัตินั่นเองค่ะ ก็คือโรคนี้นะคะ ก็ยังไม่ร้ายแรงเท่าโรคในอดีตนะคะ นั่นก็คือโรคอหิวาหรือว่าโรคอหิวาตกโรคนั่นเองค่ะ ซึ่งโรคนี้นะคะ มันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่า วิบริโอคอเลรานั่นเองค่ะ แล้วก็โรคนี้นะคะ ก็ยังสามารถทำให้คนในสมัยก่อน หรือว่าสมัยโบราณนะคะ ได้เสียชีวิตเป็นร้อยเป็นพันกันเลยทีเดียวค่ะ โรคนี้ในสมัยโบราณนะคะ มีชื่อว่าโรคหาที่คนโบราณเขาเรียกกันนะคะ และถ้าเราอยากรู้ที่ลึกซึ้งและเข้าใจมากกว่านี้เรากลับไปย้อนรอยเมื่อ สองร้อย ปีในอดีตกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมนายคชาธาร คำเพลิง และวันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนรอยอดีตไปชมประวัติศาสตร์กันเลยนะครับ ก่อนปรากฏการระบาดทั่วโลกครั้งที่หนึ่ง ก่อนพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบ ถึง สองพันสามร้อยหกสิบหก ปรากฏการณ์ตามพระราชพงศาวดาร ฉบับพระราชหัตถเลขาของสมเด็จกรมพระยา ดำรงราชานุภาพกล่าวไว้ว่า พระเจ้าอู่ทองขึ้นครองราชย์ได้หกปี เกิดอหิวาตกโรคระบาดในพระนคร ปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ จึงย้ายเมืองหลวงจากเมืองอู่ทองมาตั้งราชธานีที่เมืองศรีอยุธยา หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ได้เกิดมีอหิวาตกโรคขึ้นในกรุงศรีอยุธยา สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ เจ้าพระยาทิพากรวงศ์บันทึกเรื่องราวการระบาดของโรคอหิวาตกโรคไว้ดังต่อไปนี้ อหิวาตกโรคเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สอง ระบาดตรงกับปีมะโรง ขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสาม โดยมีพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงครองราชย์ในสมัยนั้น การระบาดร้ายแรงของโรคเป็นการระบาดที่แพร่กระจายมาจากประเทศอินเดีย เข้ามาในไทยผ่านทางปีนัง ทำให้มีคนตายจำนวนมาก จนเผาศพไม่ทันกองอยู่ในวัดต่างๆ ถนนหนทางเกลื่อนกลาดเต็มไปด้วยซากศพ ประชาชนอพยพหนีด้วยความหวาดกลัว พระสงฆ์หนีวัด มีคนตายในกรุงเทพและหัวเมืองใกล้เคียง ประมาณ สามหมื่น คนครับ ทั่วโลกประมาณ หนึ่งแสน คนครับ มีความรุนแรงลุกลามฆ่าชีวิตผู้คนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มีการระบาดที่กรุงเทพเป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือน การระบาดของโรคอหิวาตกโรคตรงกับการระบาดทั่วโลกของโรคในครั้งที่สอง อหิวาตกโรคระบาดเข้าสยามผ่านทางปัตตานี สงขลาประมาณสามสัปดาห์ ระบาดทางเรือเข้าสมุทรปราการและกรุงเทพระบาดหนักในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมครับ เอาละครับ ฟังมาถึงตรงนี้กันแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ พอจะเข้าใจเรื่องราวในอดีตของโรคอหิวาตกโรคกันหรือยังครับ ถ้าเข้าใจเรื่องราวในอดีตกันแล้ว เชิญไปฟังรับฟังเนื้อหาของคุณธารทิพย์จำปากันต่อเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะเมื่อเราได้ทำการรู้จักกับประวัติศาสตร์ของโรคอหิวาตกโรคกันแล้วนะคะ เมื่อ สองร้อย ปีเราก็มาทำการเจาะลึกกับโรคอหิวาตกโรคกันอีกนะคะว่ามันมีอาการมีสาเหตุอะไรมายังไงแบบไหนต่อนะคะ ก็คือโรคนี้นะคะในปัจจุบันค่ะ ก็คือยังพบบ้างแต่มีอาการลดน้อยลงแล้วนะคะสำหรับโรคนี้นะคะก็คือลดความรุนแรงของโรคนี้นั้นลงนั่นเองค่ะ ก็คือโรคนี้นะคะก็ยังสามารถพบได้ที่ทางชายฝั่งทะเลทางภาคใต้และภาคตะวันออกนะคะ ยังพบป่าปลายทางภาคอีสานและภาคเหนือนั่นเองค่ะ และโรคนี้นะคะก็จะพบน้อยมากในเด็กแต่จะพบมากในผู้ใหญ่ที่ที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนั่นเองค่ะ แล้วก็โรคนี้นะคะยังสามารถพบได้ทั้งในทางต่างประเทศที่อยู่ทางเอเชียใต้นะคะก็คือแอฟริกาแล้วก็ลาตินอเมริกาที่มีชุมชนแออัดแล้วก็มีคนอพยพค่ายเข้ามานั่นเองค่ะ
สาเหตุนะคะเกิดจากเชื้ออหิวานะคะ ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่มีชื่อว่า Vibrio cholerae นะคะ เชื้ออหิวานะคะมีหลายชนิดนะคะ ตัวก่อโรคที่สำคัญก็ในปัจจุบันได้แก่ชนิดอัลทอกับ Vibrio cholerae นะคะ เชื้ออหิวานะคะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ทั้งในน้ำเค็มและน้ำจืด คนเรานะคะสามารถติดเชื้อชนิดนี้โดยการกินอาหารหรือน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อ โดยมีแมลงวันเป็นพาหะในการนำโรค หรือมือที่เป็นสื่อกลางในการนำพาเชื้อนะคะ รวมถึงผู้ป่วยหรือผู้ที่ผู้ป่วยเป็นพาหะก็จะปล่อยเชื้อออกทางอุจจาระไปอยู่ตามดินและน้ำ ซึ่งแพร่กระจายสู่ผู้อื่นในวงกว้าง จนเกิดการระบาดได้ นอกจากนี้นะคะ อาจจะติดจากเชื้อผู้ติดเชื้อโดยการสัมผัสใกล้ชิด เชื้อสามารถติดผ่านมือเข้าไปทางปาก โดยเชื้ออหิวานะคะ จะลุกล้ำเข้าไปในเยื่อบุลำไส้เล็กนะคะ แล้วปล่อยสารพิษซึ่งมีชื่อว่าคอเลราท็อกซินนั่นเองค่ะทำให้ลำไส้เล็กนะคะ หลั่งน้ำและเกลือแร่ออกมาในอุจจาระจำนวนมาก เกิดอาการอุจจาระเป็นน้ำได้นั่นเองค่ะ
ระยะฟักตัวนะคะ หก ชั่วโมงถึง ห้า วัน หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ อาการนะคะ ส่วนใหญ่จะมีอาการเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ โดยจะมีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนเล็กน้อย หรือถ่ายบ่อยครั้งมักหายได้เอง หนึ่งถึงห้า วันค่ะ ในรายที่เป็นมากนะคะ มักมีอุจจาระไหลพุ่งตลอดเวลา โดยที่ไม่มีอาการปวดท้องตามมาค่ะ ลักษณะของอุจจาระนะคะ จะมี สาม ลักษณะนะคะ ลักษณะที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีอาการอุจจาระมีเนื้อปนค่ะ ระยะที่สองนะคะ จะมีอาการเป็นน้ำสีเหลืองค่ะ ระยะที่สามนะคะ จะมีอาการเป็นน้ำล้วนๆค่ะ ในบางรายนะคะ อาจมีอุจจาระเป็นน้ำเหมือนน้ำซาวข้าวค่ะ ไม่มีกลิ่นอุจจาระปนนะคะ แต่จะมีกลิ่นคาวเล็กน้อยค่ะ ผู้ป่วยนะคะจะถ่ายหลายครั้งต่อวันหรือหลายสิบครั้งค่ะ โดยที่ไม่มีอาการตามมาที่หลังค่ะ หากเป็นรุนแรงนะคะ มักถ่ายเป็นน้ำและเกิดภาวะขาดน้ำ และเกิดการช็อกภายใน สี่ถึงสิบแปด ชั่วโมงค่ะ จากนั้นนะคะ ผู้ป่วยจะมีอาการเสียงแหบแห้ง ตัวเย็น เป็นตะคริว เหงื่อออก และปัสสาวะออกน้อย หากไม่ได้รับการรักษาทันที มักเสียชีวิตในเวลาสั้นๆค่ะ ภาวะแทรกซ้อนนะคะ ที่สำคัญก็คือได้แก่ภาวะขาดน้ำอย่างรุนแรง และเกิดภาวะช็อก ซึ่งจะทำให้เกิดภาวะไตวายฉับพลันตามมา ค่ะ การป้องกันนะคะ ควรดื่มน้ำต้มสุกและน้ำสะอาดนะคะ กินอาหารปรุงสุกใหม่ๆ ไม่ควรกินอาหารที่มีแมลงวันมาตอมนะคะ และไม่ควรกินอาหารทะเลดิบ ควรล้างมือทุกครั้งก่อนทำอาหารและหลังอุจจาระปัสสาวะนะคะ ไม่ควรถ่ายอุจจาระปัสสาวะลงตามพื้นดินและแม่น้ำลำคลองค่ะ ค่ะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้นะคะ ควรนำสิ่งที่ผู้ป่วยอาเจียนออกมานะคะ ไปเทใส่ส้วมหรือฝังดินให้มิดชิด ส่วนเสื้อผ้าของผู้ป่วยที่แปดเปื้อนเชื้อนะคะ ควรนำไปแช่น้ำยาฆ่าเชื้อและไม่ควรนำไปซักในแม่น้ำลำคลองค่ะ หรือนำไปฝังหรือเผาก็ได้ค่ะ ปัจจุบันนะคะได้มีวัคซีนป้องกันอหิวาชนิดในการกินทางปากนะคะ โดยให้ สอง ครั้ง สิบถึงสิบสี่ วันนะคะ ซึ่งใช้ป้องกันได้ผลดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆ พอจะรู้จักกับโรคอหิวาตกโรคกันแล้ว อย่าลืมนำไปปรับใช้กับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ และอย่าลืมป้องกันตัวเองด้วยการล้างมือบ่อยๆ ฝากไว้ให้คิดจากเยาวรุ่นเมืองทิพย์ค่ะ คัส